โอ้โห ถ่ายละครเสร็จ มีคนขับรถให้ด้วย
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ วันนี้พี่เหนื่อยไง
รอดูในละครเถอะ
โอ้โห
หนูเยอะกว่าพี่อีก
โอ้โห
ตอนหนึ่งถึงตอนสิบพระเอกขับ ตอนสิบถึงตอนยี่สิบนางเอกขับ
ดีมาก
ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ดูแลพี่ โอ้โห เติมน้ำมัน
และตอนยี่สิบถึงตอนสามสิบพระเอกกลับมาขับนะคะ ขอบคุณค่ะ
หัวเราะ เสียงหาย
หนู acting ไม่เป็น
โอ้โห ขอบคุณหน่อย ขอบคุณ ขอบคุณลูกค้า
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุน seasonal ของพี่ตงตง <laughs> ก็อย่าลืมรอดูคอลเลกชันใหม่นะคะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็อุดหนุนพี่ตรงนานๆ หนูจะได้ไปกินข้าวบนดาดฟ้า
โอ้โหบนดาดฟ้าอีกแล้ว
มันอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวไว้ ไว้ทำดีกว่า ก่อนสิ้นปีเนาะ เป็น เป็นเสื้อคอลเลกชันแบบว่า หน้าหนาวแล้วก็เขาดาวด้วยอะไรเงี้ยนะ
ผู้หญิงอ่ะ จะมี จะมีแบบว่าผู้หญิงไหมเอวลงเอวลอย
มีดีไหมอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามีไหม แต่พี่มีหนูก็พอ
ตรง
ครับ
หนูซื้อฟูจิมาให้ด้วยนะ
อยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
อยู่ในถุง อยู่ใน อยู่ในถุงเซเว่นนะ
ถุงเซเว่น
ซื้อฟูจิกับบราวนี่มาฝากพี่ด้วย
หา
พี่ทำงานเหนื่อยไหม
ฮะ
ทำงานเหนื่อยไหม
เหนื่อย เห็นหนูก็ไม่เหนื่อยแล้ว
อืม
เห็นหนูก็ไม่เหนื่อยแล้ว
อืม
เห็นหนูก็ไม่เหนื่อยแล้ว
อืม
โอ้ย
พี่จะให้หนูใส่ไปไหน หนูใส่มาหาพี่คนเดียว
ใช่เหรอ
ใช่
หนูไม่ใส่เดินเล่นแล้วนะ
โอ้ มันน่าใส่เดินเล่นมากเลย <laughs> พี่ลองเข้าไปอยู่ข้างในไหม